สวัสดีค่ะ ขนมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำค่ะ เป็น Toyota Vios เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี วี วี ที ไอ เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันแปด แท้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟฟ้านะคะ มี เอ บี เอส ค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานรถบ้านแท้นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลยนะคะ สีสวยเดิมบางๆค่ะ น็อตไม่เคยขยับนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะ ใช้น้ำมันล้วน เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ช่วงล่างดีนะคะ อัตราเร่งดี รถสวยพร้อมใช้งานต่อได้ทันทีเลยนะคะ รถสวยนะคะแต่งมาดีเลยค่ะ มาพร้อมล้อแม็กสวยๆเลยนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ พร้อมกับสปริงแต่งของเทอินนะคะ ทำให้รถขับนิ่มขับดีเลยนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ ไม่กระด้างเลยนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะผ้าเดิมๆค่ะ ไม่ทรุดไม่โทรมไม่ขาดเลยนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เพลงเพราะมาพร้อมจอแสดงผล ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ระบบกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกปรับมองข้าง ไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเสนอขายเงินสดอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสวยนะคะ ขับสบายขับคล่องเลยนะคะ ใช้งานได้เลยไม่ต้องเก็บต้องซ่อมอะไรนะคะ รถคันนี้สมบูรณ์เลยนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาดนะคะ รับประกันการโอนทุกกรณีค่ะ ดูรถและทดลองขับได้ที่นวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะคะ หรือโทรสอบถามขนมเพิ่มเติมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า นะคะ ขนมฝากพี่ๆกดแชร์ กดหัวใจและฝากกดติดตามขนมด้วยนะคะ ถ้ามีรถเข้าใหม่มาเดี๋ยวขนมจะรีบมาแนะนำนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ